สำหรับการนำเสนอผลงานปากเปล่าเรื่องต่อไปนะครับ จะเป็นเรื่องของภาพลักษณ์การท่องเที่ยว และส่วนผสมทางการตลาด ที่ส่งผลต่อความภักดีของนักท่องเที่ยวชาวไทยในองค์การสวนสัตว์นะครับนำเสนอโดยคุณอนงค์นาถเก้าพี่น้องครับ จากสวนสัตว์ขอนแก่นครับเรียนเชิญครับ
สวัสดีนะคะ ดิฉันนางสาวอนงนาถเก้าพี่น้องนะคะ เจ้าหน้าที่ลูกค้าสัมพันธ์จากงานการตลาดนะคะสวนสัตว์ขอนแก่นนะคะ วันนี้นะคะจะมาแชร์นะคะงานวิจัยนะคะ ในหัวข้อของภาพลักษณ์และส่วนผสมทางการตลาดนะคะ ที่ส่งผลต่อความภักดีของนักท่องเที่ยวชาวไทย ที่มาเที่ยวในสวนสัตว์ สังกัดองค์การสวนสัตว์นะคะ นำทีมโดยนะคะคุณหมอชวินชัยสงครามนะคะ แล้วก็ทีมงานการตลาดนะคะ ทั้งของสวนสัตว์ขอนแก่นและก็ของ สวนสัตว์ทั้งหกแห่งนะคะ ขออภัยในความหนังสือเยอะไปนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความสำคัญและความเป็นมาของโครงการงานวิจัยตัวนี้นะคะ ในสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ การท่องเที่ยวนะคะ ถือว่าเป็นอุตสาหกรรมที่มีบทบาทสำคัญนะคะ ต่อการต่อเศรษฐกิจสังคมนะคะ และวัฒนธรรมเป็นอย่างมากนะคะ กระตุ้นการขับเคลื่อนธุรกิจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านการสร้างงานการกระจายความเจริญสู่ภูมิภาคนะคะ เพราะการท่องเที่ยวถือไว้ว่าเป็นส่วนสำคัญในการพัฒนาระบบโครงสร้างพื้นฐาน การคมนาคมการค้าและก็การลงทุนต่างๆนะคะ ภาพลักษณ์ความเชื่อมั่นนะคะของประเทศไทยในช่วงย้อนหลังที่ผ่านมานะคะ ประมาณ สี่ถึงห้า ปีนะคะ เราประสบปัญหาสภาวะไม่ว่าจะเป็นการเมืองในประเทศไทยเองนะคะ แล้วก็ อุทกภัย วาตภัยนะคะ ความเสื่อมโทรมของแหล่งท่องเที่ยว ความปลอดภัย แล้วก็การเอารัดเอาเปรียบนะคะ แก่นักท่องเที่ยวนะที่หรือสินค้าของเราที่ไม่ได้คุณภาพนะคะ การค้ามนุษย์สถานการณ์ดังกล่าวนะคะ ส่งผลต่อภาพลักษณ์และความเชื่อมั่นในการท่องเที่ยวของประเทศไทยทั้งนั้นเลยนะคะทำให้การท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวเนี่ยหันไปเที่ยวทางอื่นมากกว่าประเทศไทย อาจจะเป็นประเทศอื่น ประเทศเกาหลี ประเทศญี่ปุ่นนี้ค่ะทำให้นักท่องเที่ยวหันไปเที่ยวที่อื่นส่งผลกระทบต่อการขาดรายได้ในส่วนของการท่องเที่ยวในประเทศไทยนะคะ ภาพลักษณ์ของแหล่งท่องเที่ยว จึงเป็นสิ่งที่เกิดจากความรู้เจตนคตินะคะ ความประทับใจของนักท่องเที่ยวที่มีต่อสถานที่นั้นๆนะคะ เช่น ด้านการท่องเที่ยว ด้านองค์กรที่ดูแลกำกับดูแล ด้านสินค้าที่เราชอบเป็นต้นนะคะ ซึ่งเป็นภาพลักษณ์ที่เกิดจากที่นักท่องเที่ยวประเมินต่อแหล่งท่องเที่ยวนั้นๆ ประเมินต่อสภาพแวดล้อมของแหล่งท่องเที่ยวนั้นๆนะคะสวนสัตว์เองนะคะจึงมีความเหมาะสมนะคะที่จะสร้างภาพลักษณ์ของแหล่งท่องเที่ยวนะคะส่วนผสมทางการตลาดและความภักดีของนักท่องเที่ยวที่จะกลับมาเที่ยวกับเราอีกนะคะเราจึงเล็งเห็นความสำคัญตรงนี้นะคะกับการพัฒนาส่งเสริมการท่องเที่ยวและก็ภาพลักษณ์ของหน่วยงานเพื่อให้พัฒนาศักยภาพของการท่องเที่ยวต่อไปนะคะเพื่อประโยชน์ของเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมแก่สวนสัตว์ของเราต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะวัตถุประสงค์ วัตถุประสงค์ของโครงการนี้นะคะก็คือเพื่อศึกษาถึงอิทธิพลของภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของสวนสัตว์ไทยนะคะที่ส่งผลต่อความภักดีของนักท่องเที่ยวชาวไทยที่มาเที่ยวสวนสัตว์ขอนแก่นในองค์การสวนสัตว์นะคะสองเพื่อศึกษาถึงอิทธิพลนะคะของส่วนผสมทางการตลาดที่ส่งผลต่อความภักดีของนักท่องเที่ยวชาวไทยที่มาเที่ยวในสวนสัตว์ขอนแก่นองค์การสวนสัตว์นะคะเอ่อขออภัยค่ะในสวนสัตว์องค์การสวนสัตว์นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นขอบเขตของงานวิจัยด้วยการจะมีสี่ข้อนะคะคือหนึ่งศึกษาถึงความสัมพันธ์และอิทธิพลของนักท่องเที่ยวชาวไทยจำแนกเป็นตัวแปรมีทั้งหมดด้านภาพลักษณ์ของการท่องเที่ยว ต่อไปเป็นด้านส่วนผสมทางด้านการตลาดนะคะและต่อไปเป็นด้านความภักดีของนักท่องเที่ยวค่ะสองประชากรที่เราใช้ในการสำรวจ เป็นกลุ่มตัวอย่างที่มาจากนักท่องเที่ยวชาวไทยที่มาเดินทางเข้ามาเที่ยวนะคะในสวนสัตว์ สังกัดองค์การสวนสัตว์นะคะสามตัวแปรที่เราใช้แบ่งออกเป็นสามกลุ่มด้วยกันนะคะสองประเภทนะคะคือกลุ่มที่หนึ่งการทดสอบความสัมพันธ์นะคะอิทธิพลของภาพลักษณ์การท่องเที่ยวนะคะเป็นตัวแปรอิสระต่อไปกับส่วนผสมทางการตลาดเป็นตัวแปรตามกลุ่มที่สองนะคะก็จะเป็นการทดสอบความสัมพันธ์อิทธิพลของภาพลักษณ์การท่องเที่ยวกับความภักดีของนักท่องเที่ยวชาวไทยที่เดินทางมาเที่ยวนะคะ กลุ่มที่สามเป็นการทดสอบความสัมพันธ์อิทธิพลของส่วนผสมทางการตลาด กับความภักดีของนักท่องเที่ยวชาวไทยที่เดินทางเข้ามาเที่ยวในสวนสัตว์นะคะ ต่อไปนะคะพื้นที่ที่ใช้ในการวิจัยนะคะก็จะเป็นเอ่อเราใช้พื้นที่ทั้งหมดหกแห่งนะคะของสวนสัตว์ขอนแก่นของสวนขององค์การสวนสัตว์เลยแต่ว่าในช่วงนั้นนะคะเกิด โควิดนะคะเราไม่ได้เลยไม่ได้ลงพื้นที่ด้วยตัวเองนะคะเป็นการสร้าง Google Form แล้วก็ให้ทีมงานทางการตลาดของทุกสวนสัตว์นะคะช่วยในการ สำรวจนะคะนักท่องเที่ยวตามกลุ่มตัวอย่างที่เรามีให้นะคะ ประโยชน์นะคะที่จะได้รับจากการวิจัยในครั้งนี้นะคะสามารถใช้ผลการวิจัยเป็นแนวทางในการพัฒนาส่งเสริมภาพลักษณ์การท่องเที่ยวนะคะในสวนสัตว์องค์การสวนสัตว์นะคะสองสามารถใช้ผลการวิจัยค่ะเป็นข้อมูลในการดำเนินงานเชิงธุรกิจพัฒนาส่วนผสมทางการตลาดในภาคการบริการนะคะความพึงพอใจและความภักดีของนักท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็ระยะเวลานะคะที่เราดำเนินงานสำรวจความพึงพอใจตัวนี้นะใช้ระยะเวลาประมาณสามเดือนนะคะตั้งแต่มกราถึงมีนาค่ะ ค่ะต่อมาเป็นวิธีการดำเนินการวิจัยนะคะการวิจัย ของเรานะคะมีการวิจัยกันเป็นแบบผสมวิธีนะคะคือการการใช้ระเบียบวิธีเชิงวิจัยปริมาณและคุณภาพร่วมกันนะคะสองประชากรที่เราใช้ในกลุ่มตัวอย่างอย่างที่บอกนะคะก็เป็น นักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาเที่ยวทั้งหกแห่งของสวนสัตว์ขอนแก่นของสวนสัตว์องค์การสวนสัตว์นะคะสามเครื่องมือที่เราใช้นะคะจะเป็นการใช้เป็นแบบสอบถามนะคะในแบบสอบถามจะแบ่งด้วยกันห้าส่วนนะคะหนึ่งจะเป็นแบบสอบถามเกี่ยวกับส่วนบุคคลสองจะเป็นคำถามเกี่ยวกับด้านภาพลักษณ์ของการท่องเที่ยวนะคะเป็นแบบมาตราส่วนสามคำถามจะเป็นคำถามเกี่ยวกับด้านส่วนผสมทางการตลาดนะคะสี่คำถามจะเป็นทางด้านความภักดีของนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาเที่ยวมีด้วยกันสี่ด้านนะคะ ห้านะคะเป็นแบบ คำถามที่เป็นปลายเปิดนะคะสามารถเสนอแนะความคิดเห็นได้นะคะ สำหรับเครื่องมือนะคะที่เราใช้นะคะ เรา ตรวจสอบความเครื่องมือความ ในเนื้อหาโดยผู้เชี่ยวชาญสามท่านนะคะที่เราได้ ให้ท่านได้พิจารณาถึงข้อคำถามในแบบสำรวจนะคะมาจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะจากมหาวิทยาลัยนครพนมนะคะแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญทางด้านเกี่ยวกับการทำงานจากทททนะคะที่ช่วยในการพิจารณาคำถามแต่ละข้อเพื่อนำดัชนีตัวนี้ให้มันสอดคล้องกันนะคะแล้วก็นำไป try out กับกลุ่ม นักท่องเที่ยวที่ไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายของเรานะคะประมาณสี่สิบท่านนะคะเออประมาณสามสิบท่านก่อนที่เราจะมีการสำรวจจริงนะคะ เพื่อหาความเที่ยงของ ตัวแบบสำรวจนะคะ วิธีการเก็บข้อมูลของเราคือใช้แบบสำรวจนะคะเก็บกลุ่มตัวอย่างประมาณสี่ร้อยกลุ่มตัวอย่างค่ะต่อไปเป็นการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะข้อมูลของเราจะมีการใช้การวิเคราะห์ข้อมูลเชิงปริมาณด้วยสถิติเชิงพรรณนาค่ะจะมีค่าร้อยละค่าความถี่ค่าเฉลี่ยส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะคะแล้วก็สถิติที่ใช้ในการทดสอบหาค่าความสัมพันธ์นะคะเราใช้ของของ person นะคะ ต่อไปนะคะการวิเคราะห์ต่อไปก็จะเป็นเชิงวิเคราะห์คุณภาพเป็นการวิเคราะห์เชิงข้อมูลเนื้อหานะคะที่ใช้ในการวิเคราะห์ด้วยอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะของแบบสำรวจนะคะที่เราได้จัดทำห้าส่วนด้วยกันนะคะหก หกส่วนนะคะขออภัยค่ะอันนี้ก็เป็น ผลสำรวจในส่วนของรายบุคคลนะคะที่เราได้สำรวจนะคะ ขอผ่านยาวๆนะคะ ต่อไปนะคะตัว จะขอแนะนำตารางตัวแรกเลยจะเป็นภาพรวมนะคะ ตารางที่สี่ ห้า หกจะเป็นรายย่อยหนูขออนุญาต แชร์ตารางที่สามเลยแล้วกันนะคะจะเป็นภาพรวมจากสามตัวนี้นะคะจากการสำรวจนะคะภาพลักษณ์การท่องเที่ยวนะคะ ของสวนสัตว์ในประเทศไทยนะคะภาพลักษณ์ที่เกิดจากการรับรู้นะคะ อยู่ในระดับมากนะคะสองภาพลักษณ์ที่เกิดจากความรู้สึกทัศนคตินะคะก็อยู่ในระดับมากเช่นกันนะคะ ภาพรวมนะคะของ ด้านภาพลักษณ์นะคะเราก็อยู่ในระดับมากนะคะ ต่อไปนะคะเป็นตัววิเคราะห์ด้านส่วนผสมทางการตลาดนะคะเราดูตารางที่เจ็ดนะคะนี่คือตารางภาพรวมนะคะจากส่วนผสมทางการตลาดเจ็ด เจ็ดด้านนะคะด้านผลิตภัณฑ์และบริการด้านราคาด้านการส่งเสริมการตลาดด้านช่องทางการจัดจำหน่ายด้านบุคลากรหรือพนักงานและด้านการสร้างนำเสนอลักษณะทางกายภาพสุดท้ายเป็นด้านกระบวนการนะคะ ทั้งหมดอยู่ในระดับการรับรู้อยู่ในระดับมากนะคะ ต่อไปเป็นตัววิเคราะห์นะคะในส่วนของ การความภักดีของนักท่องเที่ยวชาวไทยที่เดินทางเข้ามาเที่ยวนะคะตารางที่สิบห้านะคะอันนี้คือตารางรวมเลยการตั้งใจกลับมาเยือนการกลับมาซื้อซ้ำการเต็มใจแนะนำบอกต่อนะคะสุดท้ายเป็นเหตุผลของการแนะนำบอกต่อระดับการรับรู้ของเรานะคะอยู่ในระดับมากนะคะ แล้วก็ต่อไปตัวนี้นะคะจะเป็นตัวที่เราวิเคราะห์ถึงการทดสอบความสัมพันธ์นะคะที่เราเข้าโปรแกรมนะคะ หาค่าความสัมพันธ์ออกมานะคะพบว่านะคะตารางที่ยี่สิบนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างภาพลักษณ์กับอิทธิพลต่อส่วนผสมทางตลาดทางการตลาดมีค่าซิกอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นะคะ คือความสัมพันธ์ระหว่างภาพลักษณ์การท่องเที่ยวและความสัมพันธ์กับอิทธิพลต่อส่วนผสมทางการตลาดอย่างมีนัยยะสำคัญทางสถิติ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะคะโดยมีค่า ความสัมพันธ์อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ดหก นะคะมีค่าความสัมพันธ์ในระดับที่สูงนะคะถือว่าเป็นไปในทิศทางเดียวกันนะคะต่อไปตารางที่ยี่สิบนะคะ เอาสั้นๆเลยแล้วกันนะคะก็คือค่าความสัมพันธ์ของ ภาพลักษณ์การท่องเที่ยวและความสัมพันธ์ต่ออิทธิพลความภักดีนะคะค่าความสัมพันธ์อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดหกเจ็ด นะคะตัวนี้ค่าความสัมพันธ์อยู่ในระดับที่สูงถือว่าเป็นไปในทิศทางเดียวกันเช่นกันนะคะต่อไปตารางที่ยี่สิบสองนะคะเราทดสอบสมมติฐานนะคะค่าความสัมพันธ์นะคะอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าหนึ่งห้า นะคะตัวนี้ค่าความสัมพันธ์ระหว่างส่วนผสมทางการตลาดและความสัมพันธ์ต่ออิทธิพล ต่อความภักดีของนักท่องเที่ยวนะคะ มีค่า ศูนย์จุดเก้าหนึ่งห้า อยู่ในระดับที่สูงมาก ถือว่าเป็นไปในทิศทางเดียวกันนะคะสรุปก็คือว่าส่วนผสมทางการตลาดกับอิทธิพลต่อความภักดีของนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวในสวนสัตว์มีความสัมพันธ์กันมากที่สุดนะคะก็คือความสัมพันธ์ทางส่วนผสมทางการตลาดและความสัมพันธ์ ต่อความภักดีนะคะของนักท่องเที่ยวนะคะที่เข้ามาเที่ยวนะคะ อ่ะอันนี้นะคะเป็นตารางที่เราสรุปถึงสมมุติฐานสามข้อนะคะที่เราคิดว่าจะเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้นะคะ ข้อสมมุติฐานทั้งสามข้อนะสามารถเป็นไปได้เรายืนยันด้วยตัวเลขที่ค่าสหความสัมพันธ์มันออกมาเมื่อกี้นะคะ ค่ะประโยชน์จากทฤษฎีตัวนี้นะคะก็คือเบื้องต้นนะคะเราก็จะได้ ประเมินถึงภาพลักษณ์การท่องเที่ยวส่วนผสมทางการตลาดที่ส่งผลต่อความภักดีของของการมาเที่ยวของนักท่องเที่ยวนะคะสามารถ เราสามารถที่จะนำตรงนี้ไปปรับปรุงแก้ไขนะคะในส่วนของ เพราะว่าเรารู้แล้วว่าตรงส่วนไหนที่ทำให้นักท่องเที่ยว มีความภักดีคือการกลับมาใช้ซ้ำก็คือส่วนผสมทางการตลาดเราก็จะสามารถนำ การวิเคราะห์ตัวนี้ไปแก้ไขหรือไปปรับปรุงให้มันดีขึ้นในส่วนผสมของการตลาดไม่ว่าจะเป็นการขายช่องทางการจำหน่ายหรือกระบวนการค่ะ อันนี้คือการวิจัยของเราจบการเสนอค่ะ
ขอบคุณ